นอกบ้านไม่ได้ จะมาเอาน้องเข้าบ้าน เอาธกสเข้าบ้าน เอาธกสเข้าบ้าน ไปลูกไปเอาน้องเข้าบ้านลูกไป รักน้องนะลูกนะ รักน้องไป น้องเข้าบ้านลูกน้องเข้าบ้าน ออมสินธกสไป เอาน้องเข้าบ้านลูกไป น้องเข้าบ้านเนาะ ดูไป เอาน้องเข้าบ้านเอาน้องเข้าบ้านไป เข้าบ้านสิ บอกน้องด้วยลูก บอกน้องว่าเอาน้องเข้าบ้านเฉาก๊วยกับออมสินน้องเข้าบ้านลูกไป เข้าบ้านไปธกสเข้าบ้านลูกไป ไปธกสเข้าบ้านธกสเข้าบ้าน <laughs> น้องจะออกไปไหนไม่ได้เลยพวกนี้ ไปเข้าบ้านลูกเข้าบ้านเห็นไหมน่ะพี่เขาบอกให้เข้าบ้านไป เออไป ไปเข้าบ้านลูกเข้าบ้านเฉาก๊วยบอกว่าน้องเข้าบ้านสิเฉาก๊วยบอกน้องเข้าบ้าน อืมน้องก็แกล้งเฝ้าอยู่นั่นแหละลูกเฝ้าอยู่นั่นแหละเฝ้าเลยเฝ้าเลยลูกเฝ้าเลย เช้ามานะคะ ทั้งนกทั้งหมาทั้งแมว นี่มันเป็นสวนสัตว์ไปแล้วนะคะอ่ะทำไปความสุขของเราเนาะไปเข้าบ้านธกสเข้าบ้านลูก